Edencolors X MUT 2024 ป๊อปปี้บุญยิสา MUT 07 มหาสารคาม คว้ารางวัล Edencolors Universe Explorer ปังแบบฉุดไม่อยู่ค่ะ เมื่อผู้บริหารสาวสวยคนเก่งคุณแตนชุติมา อัศนีรดากร CEO Edencolors Thailand จัดกิจกรรม Edencolors X MUT 2024 ที่ให้ผู้เข้าประกวดประชันการเดินแบบบนรันเวย์ห้าม drop ต่อหน้าคณะกรรมการการตัดสิน ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายบนรันเวย์ 360 องศา โชว์เสน่ห์ของตัวเองออกมากันแบบไม่มีใครยอมใคร และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ให้ผู้เข้าประกวดโพสต์ถ่ายภาพกลุ่ม และถ่ายภาพกลุ่มกับสินค้า Gouri อย่างมั่นใจ ภายใต้ความกดดันทั้งเรื่องของเวลา พื้นที่และคนดูโดยรอบ และคณะกรรมการตัดสินโหวตคะแนนให้ MUT 07 ป๊อปปี้ บุญยิสา จันทราราชัย จากมหาสารคาม ได้รับรางวัล Edencolors Universe Explorer พร้อมกับเงินรางวัลจากผู้ชนะในแคมเปญนี้มูลค่า 30,000 บาท
ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำพุของที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะซึ่งเราก็มาขออนุญาตเอาต้นไม้อะไรออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็คือจะไม่เป็นอุปสรรคแล้วแต่อุปสรรคก็คือทางเดินก็คือจะแคบบ้ามากๆแต่บางจุดก็กว้างแต่ยังไงก็ไม่ต้องห่วงนะคะแฟนนางงามน้องเรามีคน save นะคะโดยที่เดี๋ยวไปแอบดูกันดีกว่าว่า น้องจะออกมายังไงนะคะแต่ก็จะมี challenge อื่นๆที่น่าติดตามนอกจากการเดินแบบ 360 องศาที่รอบน้ำพุด้วยค่ะอันแรกเลยต้องบอกเลยว่า เราเนี่ยอยากทำอยู่2อย่างใน challenge นี้อันแรกคือจริงๆเนี่ยตัวเองเป็นแฟนนางงามเนาะเราก็ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราก็อยากที่จะ เตรียมความพร้อมของน้องของเราที่จะไปประกวดเมืองนอกว่าเอ๊ะจะมาเจอ challenge ที่น้องอาจจะไม่ได้คาดฝันตรงนี้อันหนึ่งแล้วตัวเองก็อย่างที่บอกว่าแฟนนางงามก็อยากจะเห็นน้องนางงามอ่ะมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่ ฉีกกฎความเป็นนางงาม อันที่สองนะคะตัว challenge เนี้ยเราด้วยความที่เรานำเข้าพวกเครื่องมือแพทย์ความงามอย่างตัวที่เรามาตัวนี้ก็คือตัวโกริเราก็อยากจะมาหาเป็นหาดาวดวงใหม่ที่จะได้ไปร่วมงานกับบริษัทค่ะนี่ก็เป็น2เป้าหมายต้องบอกว่าตัวโกรินี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะอันนี้เป็นเครื่องมือแพทย์แบบฉีดนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นคุณหมอเนี่ยใช้กับคนไข้ทั่วไปอย่างอาจารย์หนุ่มนะคะก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะของตัวผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉีดเข้าไปบริเวณหน้าและร่างกายมือคอได้ทั้งตัวเลยนะคะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยกระตุ้นคอลลาเจน ขึ้นมาเอง โดยที่หน้าเนี่ยยังเป็นหน้าเราที่ยังดูอ่อนวัยและก็เด็กลง
จริงกัวริเนี่ยฮะเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยครับยิ่งถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยมีความเสื่อมโทรมมีความหย่อนคล้อยนะครับหรือว่าคุณภาพผิวที่มันเสื่อมโทรมจากคอลลาเจนที่มันสูญเสียไป แล้วก็ทำให้ผิวหน้าดูไม่ใสไม่รูขุมขนไม่กระชับกัวริได้ตอบโจทย์อย่างดีแล้วครับเพราะว่ามันจะเป็นสารที่ชื่อว่า PCL Lipid PCL จะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนโดยที่เป็นคอลลาเจนของเราเองที่สร้างขึ้นมาใหม่
ในอนาคตอันใกล้น่าจะได้ลองนะคะ
ไม่ยอมสักที
สิ่งหนึ่งที่จะกล้าลองคือกอริเนี่ย มันไม่ใช่สารเคมีที่ฉีดเข้าไปเพื่อให้เกิดตัวเองอะคือเขาฉีดเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยอาจจะยังมีเขาเรียกว่ามีสมรรถภาพในการสร้างคอลลาเจนอยู่เนี่ยแล้วไป push มันเนี่ยให้ร่างกายของเราเนี่ย สร้างคอลลาเจนเองอันนี้ชอบ
ค่ะก็ส่งกำลังใจแล้วก็พลังบวกให้ผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ วันนี้ challenge ดูค่อนข้างจะยากมาก
<coughs> ใช
แล้วก็อ่ยากให้ทุกคนตั้งสติไว้ดีๆ หายใจลึกๆ แล้วก็เกร็งท้องไว้
<chuckles>
แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงถ้าอะไรเกิดขึ้นก็จะมีคน
ไม่ปีที่แล้วแอนโทเนียก็ต้องฝ่าฟันการ
มารับ
challenge ในการเดินบนแผ่นไม้กระดาน 30 เซนติเมตรใช่
อ๋อมีประสบการณ์มาแล้ว
แต่วันนี้น้องแต่อันนั้นเป็นเส้นตรง
ใช่ อันนี้โค้ง
แต่วันนี้น้องๆเนี่ยโค้ง 360 องศา
ใช
สิ่ง่ที่ทางEdencolor ต้องการทดสอบคือ 1. การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า 2. การประคองตัวใน Good Performance ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนเราเลิก keyword แล้วเนี่ยแอนโทเนีย3แอนเนี่ยแอนแอนเนี่ยเขาก็ยังนั่งกันประกบ น้องๆนางงามเพื่อจะให้กำลังใจให้เทคนิค แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย be confidence เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่รุ่นพี่ได้ประคับประคองรุ่นน้องเมื่อวานเนี่ยวันนี้แหละจะเห็นความเชื่อมั่นของแต่ละคนออกมายังไง
ยังไงก็วันนี้อย่างที่บอกว่าบริษัท Eden Color เนี่ยเราจะจำหน่ายสินค้าให้กับแพทย์นะคะ แต่วันนี้เราอะค่ะมาหาผู้บริโภคด้วยความที่เราอยากให้ความรู้นะคะกับผู้บริโภคในการที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ให้ปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับความต้องการนะคะ
อืม
แล้วก็ปัญหาของตัวเองนะคะ ยังไงก็อาจจะได้เจอกันเรื่อยๆนะคะ ตามเวทีนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอไปกับ TPN ด้วยก็ฝากด้วยนะคะ เราก็จะพยายาม เข้ามาทำกิจกรรมเอาใจแฟนนางงามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาใจผู้บริโภคด้วย
โอเค
เนาะ
ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ